สนับสนุนโดย The New m i X Be Uncharted โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเมืองรองต้องไปเที่ยวนะฮะเช่นเคยอยู่กับผมก๊อปปี้จิรธวัฒน์ครับ
สวัสดีครับต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับ มาพร้อมมัคคุเทศก์กิตติมศักดิ์อาจารย์เสรีวงศ์มนทา สวัสดีครับพี่อีทครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรากำลังพูดถึงเมืองที่เจริญ
ครับ
สิบห้า อันดับแรกของประเทศ
ครับ
เราไล่มาเรื่อยๆอาจทวนกันนิดนึง
ฮะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นเบอร์ สิบห้า
ครับ
สมุทรปราการเป็น สิบสี่ เชียงรายเป็น สิบสาม พิษณุโลกเป็น สิบสองนะคะ
ครับ
ซึ่งเราพูดไปแล้วนะคะ
ครับ
คราวนี้มาถึงสุราษฎร์ธานีค่ะ
ฮะ
อ่ะก๊อปปี้ว่ามาก่อน ถ้าไปสุราษฎร์ก๊อปปี้ไปไหน
ครับ สุราษฎร์ธานี <chuckles>
นึกไม่ออกเหรอ
ผม เออนึกไม่ออก
โอ้ยเกินไป
เยอะ
โอ้ย
ตับ
ผม
แยะ
ตับ
ไม่อยากไม่อยากแบบผมไม่อยากไปเกาะสมุยไม่อยากไปอะไรอย่างเงี้ยผมยังนึกที่แบบบางิอื่นที่มันแบบอะไรอย่างเงี้ย
ชัยยา ก็ไปชัยยาส
อ่ะแล้วไปชายาไปไหน
อ่า
ชายาไปทำอะไร
อีก
ไปชัยยาซื้อไข่เค็มนะซื้อไข่เป็ดอร่อยอร่อย
ซื้อไข่เค็มเหรอ เออ เกาะสมุยมันก็ต้องไปอยู่แล้วอะเนาะ
สุราษฎร์เหรอ
เออ นี่หมายนึกว่าจะไม่พูด
ไม่ใช่แต่ว่า
ก็
ต้องไปเกาะสมุยสำหรับสุราษฎร์ธานีเนี่ยเขาไปเกาะสมุยกัน
ก็เขาไปกันเยอะแล้วเราก็เนอะเราก็อยากจะไปจังหวัดเมืองรองแล้วเราก็ต้องไปอำเภอรองรองบ้าง
เออมันไปกันเยอะแล้วไง
อ่ะโอเค
เออเราอยากจะไปแบบที่
อ่า
ไปทำไมที่ชายา
ที่อื่นของสุราษฎร์บ้างอะไรเงี้ย
ก็ไปดูเขาทำไข่เค็ม
โอ้โหเบจ้า
ทำไมอะ
ไปนั่งดูเขาเลือกไข่แฝดใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่เคยไปนั่งดูนะเขาเลือกไข่แฝด
อ่า
เอออะไรอย่างเงี้ยใช
เออจริงๆพี่เคยไปนั่งดูเขาเลย่เขาเลือกอันนี้ไข่ตุ๊กอันนี้ไข่แฝดเลยค่ะ
เอ๊ะแล้วก็มีหาดอะไรสวยๆอ่ะที่ที่อยู่ในสุราษฎร์แต่ไม่ใช่เกาะสมุยอ่ะ
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ไปที่สุราษฎร์เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะไปเรื่องของสุขภาพด้วยนะ เพราะว่าเขาเป็นจังหวัด wellness พี่เองก็เคยไป
อ่
อ
ยังบอกว่าถ้า
ืม
า
ว่างจะชวนต๊อปไปเลย
ก็ว่างบ่อยก็ไม่เห็นชวนสักทีนึงเห็น
อืม
ไม่จริงอ่ะ ไอ้คำว่าว่างของต๊อปไม่มีจริงอ่าเพราะมันน่าไปนะครับ เพราะว่าจะเป็นการไปล้างพิษอ่ะโอ
อืม
อืม
เค
อันนี้เดี๋ยวนะไอ้เมื่อกี้ที่ว่าไปเนี่ยเขาจัดที่ยังไงตามหมู่บ้านชุมชนหรือโรงแรม
เป็นโรงแรม
เป็นโรงแรมเหรอ
ต้องมีที่พักค่ะ
อยู่ที่
อืม
แล้วก็มีเอ่อ
เกาะสมุยหรือเปล่า หรือว่าอยู่ในตัวเมือง
อยู่อยู่ที่เกาะสมุยค่ะ
อ๋อครับ
เรานั่งเครื่องบินซึ่งเป็นของบางกอกแอร์เวย์เป็นหลักนะคะคือสายการบินก็มีแต่ว่าบางกอกแอร์เวย์เนี่ย
อืม
คือลงลงที่เกาะสมุยเลย
เขามีเขามีเกือบยี่สิบเที่ยวอะต่อวัน
อืม
แล้วก็ลงที่สมุยเลย แล้วเราก็
อ่า
ไปนอนพัก
ครับ
กินน้ำอย่างเดียว
อืม
ไม่มีอาหารเลย
อืม อืม
น่าลองน่าลอง
เออ
เราควรจะล้างสารพิษบ้างเนาะ
มีทั้ง เออ ดีมากเลยจริงๆพี่ไปสามวันน้ำหนักลงสามโลอะได้วันละโลเลย
ในร่างในชีวิตคนเรา อืม
โอ้ถ้าไปหกวันเจ็ดวันก็ได้เจ็ดโล
มีคนเขาเข้าเขาเข้าคอร์สหกวันเจ็ดวัน เพราะเขามีสามวันห้าวันเจ็ดวัน แต่พี่สามวันก็ไม่ไหวแล้วค่ะ
อืมก็ต้องทนต้องฝืนไง
อืม
โอ้โห ตอบเอ้ย เวลานั่งเล่น iPad เนี่ยอาหารมันขึ้น
ก็มัวแต่ enjoy eating อยู่นั่นแหละ
มา อาหารมันขึ้นมา
อ่า
เอ
เออ
อ จะบอกให้ อ่ะ โอเค ก็เอาสมุยเป็นหลักก็แล้วกันเนาะ
ครับ
ใช่
จังหวัดที่สิบอ่าเท่าไหร่ล่ะ เมื่อกี้เราสิบเอ็ดใช่ไหมที่สิบจังหวัดที่สิบอุบลราชธานีค่ะ
สิบ ไปด
อันนีู้เป็นเมืองรองนะไปไหน
ไปดูพระอาทิตย์โขงเจียม
อ่าโอเค อ่าต่อไปคงเจียม
ผมไปเที่ยวเทศกาลครับ
ก๊อปปี้ไปไหน เทศกาลอะไร
ออกพรรษาที่แห่เทียนเข้าพรรษ
เข้าพรรษา
เข้าพรรษา
า
ตีตาย
เออเข้าพรรษาแต่รีบออกทำไมยังไม่เข้าเลย
แล้วไปดูอะไร
แห่เทียนอุบลนี่ต้องแบบโอ้โหแบบสวยมากนะแกะสลักเทียน ไปดูอะไรอีก
เออ ดูอะไรอีก
ผาแต้มไงคะโอ
เออผาแต้ม
เออเอ้
ย
อใช่
ต้องไปอุทยานผาแต้มค่ะ นั่นจังหวัดอุบล
อืม
ใช่ใช่
ครับ
อ่ะ โอเค เราไม่เราไม่เอาลึกนะ เพราะเราจะต้องไปหลายจังหวัดนะ
อ่าอ่า ครับ
<laughs>
จังหวัดที่เจริญเป็นอันดับเก้าของประเทศคือจังหวัดขอนแก่น
อ่า
ไปไหนดีคะขอนแก่น
ไป อ่ะ
ไปดูบ้านสมรักไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน
ในสโลแกนก็มีเรื่องนะ เรื่องเรื่องเหรียญทองโอลิมปิกอ่ะ
เออมันอยู่ในคำขวัญจังหวัดนี้นะ
อยู่ในคำขวัญจังหวัดเลยนะ
ขอนแก่นเหรอ
ขอนแก่นจริงๆพอเราไปเราก็ไปแต่เมืองนะแล้วเราก็แวะไปดูไดโนเสาร์หน่อยอย่าง
นั่นนั่นน่ะสิ
อ่ะกำลัง
เงี้ยเนาะ
เออ
จะพูดมันต้องพาคนไปดูไดโนเสาร์
เออมีสวน สวนสวนน้ำอ่ะมีสวนน้ำด้วยที่
เออไปดูไดโนเสาร์สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ขอนแก่นน่ะสวนน้ำใหญ่ๆอ่ะของคุณอะไรนะ
เออแต่ว่า
แต่ขอนแก่นเนี่ยเขาเป็นเมืองไมซ์นะ
เดี๋ยว
อ่ะใช่เป็นเมืองไมซ์
คือเป็นเมืองที่คนมาจัด meeting หรือว่าเอามาเป็นรางวัลให้คนที่มียอดขายถึงเป้า
อ่าไมซิตี้
หรือเป็นเมืองจัด convention ใหญ่ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
นั่นเป็นขอนแก่นนะคะอ่ะ
ครับ
ไปอีกเมืองหนึ่งจังหวัดที่แปด
ครับ
อุดรจังหวัดถนัดของพี่ก๊อฟเลย
อุดร
อุดรธานีเนี่ยตอนเนี้ยถ้าเกิดส่วนตัวเนี่ยเราเที่ยวบ่อยแล้วเราแต่ว่าเราถ้าเราชอบไปตอนเนี้ยเราจะไปแต่บ้านเชียง
อื
อ๋อเหรอ
เราว่าใช่เราว่าที่นี่มันสงบแล้วมันก็สวย
มแหล่งมรดกโลก
สวยจริงแล้วก็สงบแล้วก็มีอะไรให้แบบได้พักโฮมสเตย์มีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
มีกิจกรรมให้ทำ
เออ
แล้วไปคำชะโนดไหมนะ
<laughs>
เบื่อแล้วใช่ไหม <laughs> หรือเอียนแล้ว
ไม่คนมันเยอะเกินไปครับ
ใช่
เออ
คือเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยต้องต้องระมัดระวังสิ่งที่เรียกว่า
คนมันเยอะ
carrying capacity อะนะคะ คำว่า carrying capacity คือจำนวนนักท่องเที่ยวมากที่สุดที่เรารับได้โดยไม่ก่อให้เกิดผลเชิงลบ
อืม
อืม
ครับ
นี้ถ้าเกิดสมมติว่าคนเยอะเกินไปเนี่ยเนือง่แน่นรถติด
ใช
แย่งกันกินแย่งกันใช้แย่งกันอยู่เนี่ยนะคะคำชะโนดเป็นเช่นนั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีบึงบัวแดง
ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ครับ บัวแดง
ใช่ใช่
ทะเลบัวแดงไปดูได้
แล้วก็มีสวนสาธารณะ
หนองประจักษ์
ใช่หนองประจักษ์
ใช่นะฮะ
พักผ่อนหย่อนใจไปวิ่ง
ก็จริงๆแล้วอุดรมีหลายอย่างที่น่าไปนะ
อืม
ครับ
จำได้ไหมพี่เคยเล่าเรื่องดอกไม้ไอ้ต้นไม้
เต้นระบำ
ต้นไม้เต้นระบ
ได้ระบำอืม
ใช่
ำแล้วก็น้ำหอมอุดรซันชาย
อืม
ได้ได้
นะคะ
นี่แหละ
นี่คืออุดรธานีนะคะอ่า
อุดร เจริญอยู่นะเดี๋ยวนี้
เอ้ยเขาเจริญมาก
เจริญมากเจริญมากครับถัดไป
นะคะอ่า ต่อไปจังหวัดที่เจ็ด
จังหวัดที่เจ็ด ครับ
นะคะเรามาดูจังหวัดที่เจ็ด
อืม
จังหวัดที่เจ็ดนนทบุรีไปไหนกัน
นนทบุรีฮะ
ไปบางบัวทอง
ไป <laughs> ทำไมคะ
กลับบ้านเหรอฮะ
อืมกลับบ้าน <laughs> อ้าวก็มีอะไรให้เยอะแยะนะบางบัวทองของกิน
ใช่ของกินเยอะ
มีตลาดบัวทอง
เออ
อ่ะ
แล้วก็มี
เดี๋ยวพี่จะบอกให้ว่าคนไปบางบัวทองเขาไปไหนกัน
เออบางบัวทองเขาไปซื้อต้นไม้
โอเคก็ใช้ได้ใช้ได้ไป
เออแหล่งต้นไม้ถูกนะ
แต่มันมีอะไรยิ่งกว่านั้นอีก
บางบัวทองเหรอ
บางบัวทองไปทำอะไร
เขาช่วยผ่อนคลายการจราจรที่เนืองแน่นที่วัดเล่งเน่ยยี่ด้วยการมีวัดเล่งเน่ยยี่
อ๋อ สอง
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 อยู่
อ๋อ
กลางอำเภอเลย
เอ
เออ
ออยู่
เออ
อืม
ใกล้บ้านเก่าพี่ด้วย
เออเออ
ใช่นะฮะอยู่ที่กลาง
นะ
บางเส้นอะไรนะไซน้อย
บางบัวทอง
เส้นบางกรวยไซน้อยค่ะ
บางกรวยไซน้อย
บางกรวยไทรน้อยแล้วก็อ่าอยู่ใน
เออนั่นแหละ
เออ
ตลาดบางบัวทองเลย
แล้วตรงนั้นมีก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยนะถ้าเกิดไปอ่ะ
โอ้จริงๆนนทบุรีนี่เป็นเป็นถือว่าเหมือนเป็นกรุงเทพไปแล้วอ่ะ
แต่ก็มีคนบาง
ถนนแปดเลนอ่ะ
แต่ก็มีคนบางคน
ใช่
เขาก็ไปวัดสวนแก้ว
ไปวัดสวนแก้ววัดพระพยอม
<laughs> อ้าว <laughs> อ่าใช่ใช่
<laughs> ต้องใช้คำว่าคนบางคน
เป็นขึ้นชื่อนะขึ้นชื่อขึ้น
อ่ะโอเค
อืม
ชื่อ
นี่คือบางบัวทอง
อ่า
นนทบุรี
นะนนทบุรีเมื่อก่อนบ้านพี่อยู่ที่นี่นะคะอ่ะโอเคทีนี้
ครับ ฮะ ครับ
ต่อจากนั้นเป็นจังหวัดที่หก
ครับ
นะคะ นครราชสีมาหรือโคราช
ครับผม
อ่ะต๊อบว่ามาก่อนต๊อบจะไปไหน
ไปเขื่อนลำตะคองไปเขายายเที่ยง
อืม
อ่ะแล้วไปไหนอีก
ใช่ไหมทำไมต้องทำหน้าตกใจด้วย
ไม่เพราะที่เขาพูดมานี่เขาลึกซึ้งนะจ๊ะ
ฮะ
<laughs> อ่า
เออ
อ่าเขาไม่เอา
มันอยู่ก้ำกึ่งไง
เขาไม่เอาอันที่ใหญ่ๆเลยนะเพราะมันมีอันที่ใหญ่ๆกัน
อ่า
ไอ้นี่ไงอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเป็นอ่าแหล่งอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะมันมีอุทอุทยานป่ะ
อุทยานธรณี
เอออุทยานธรีณี
ธรณ เออนี้ใหญ่
นั่นแหละ
ใช่
แล้วก็อะไรอีกอะ
ยังยังยังไม่มา
ปราสาทพิมา
อ่ะให้คิดให้คิดเอา
เออปราสาทหิน
ย
เบรกกัน
พิมาย
อ่าให้คิดเบรกกันยังยังไม่ดูเบอร์หนึ่ง
<laughs> ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังไม่ใช่เบอร์หนึ่งของโคราชโอเคเบรกก่อนก็แล้วกัน
เบอร์หนึ่งโคราชเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาคุณผู้ชมนะสักครู่เดียวในช่วงหน้าครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
เธอ อือหือ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืมซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
Time is
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
เธอ อือหือ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
สนับสนุนโดย The New Mu X Be Uncharted โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
กลับมาช่วงที่สองของเมืองรองต้องไปเที่ยวครับท่านผู้ชมช่วยนึกหน่อยเร็วโคราชโคราช
เมื่อกี้ลำตะคองใช่ไหม
โคราช ก็
อืม
ปราสาทหินพิมายใช่ไหม
ใช่เขาเยเที่ยง
อุทยานธรณีใช่ไหมเขาใหญ่เที่ยงใช่ไหม
เขาใช่ ครับ
ยังไม่ได้เบอร์หนึ่งเขาเลยอ่ะ
เราก็ไปไหว้ย่าโม
โอเคก็ยังไม่ใช่เบอร์หนึ่งอีก
เออยังอีกเหรอ เดี๋ยวนะ นครราชสีมา
คือคนไม่ค่อยคิดว่าเขาเป็นนครราชสีมานะแต่เขาเป็นคนนครราชสีมา
จริงเหรอ
เขาใหญ่
โอ้ยมันใหญ่เกินไป
อ๋อเขาใหญ่
อ่ะก็นั่น
เอ
มันกินตั้งกี่
แหละ
อ
จังหวัดน่ะ
นั่นคือเบอร์หนึ่งของเขา
มันใหญ่เกินไปมันตั้ง ห้าจังหวัดนู่น
สระบุรีนครราชสีมานครนายก
คือเขาเป็นนครนายกเขาเป็นปราจีนบุรีเขาเป็นโคราชแต่ยังไง
ปากช่องเขาใหญ่อะเนาะ
อ่า
ก็ตามเวลาที่พูดถึงเขาใหญ่เนี่ยมันคือ
มันคือโคราชเลยเนาะ
เบอร์หนึ่งของโคราช
เออแต่จริงๆนะมันแม้ว่ามันจะคุมหลายจังหวัดนะแต่ว่าพอเขาใหญ่ปุ๊บนี่โคราชมันลอยมา
อืม
โคราช
เลยเนาะ
เออใช่ก็จริงก็จริงก็จริง
แล้วพอถ้าไปโคราชก็คือไปเขาใหญ่
ปากช่องโคราชเอ้ยปากช่องเขาใหญ่นี่นะ
อืม แล้วก็มีแหล่งอะไรนะโบโบอะไรนะโบนัน
โบนันซ่าเหรอ
ไม่ใช่โบนันซ่าใช่ไหมเขาใช่ไหม
โบนันซ่านี่เป็นที่ท่องเที่ยวเป็นที่ท่องเที่ยว
อันนั้นเป็นชื่อ ของคุณไพวงศ์เขา
ที่ที่เวลาเข้าไปแล้วมันจะอารมณ์เหมือนเราอยู่
ของคุณไพวงศ์
นั่นแหละคุณไพวงศ์เขาเขา
ลอนดอนน่ะ อ่
เออใช่
มีโรงแรมที่พัก
า
มีโรงแรมที่พัก
สไตล์คาวบอย
อ่า
ใช่
และจริงๆบนเขาใหญ่ถ้าเราไปดูนะคะโอ้โห
ครบนะ
โรงแรมเขามีทุกประเภทขนาดโรงแรมที่เป็นกระโจมแบบแบบแบบของชีคตะวันออกกลางก็มี
อ่ะมีมีใช่
ที่ผมชอบไปโคราชแล้วต้องไปเขายีเที่ยงเพราะว่า
เพราะว่า
มันเป็นมาตรผาที่สวยคือเราขึ้นไปเขาอีเที่ยงแล้วมันจะเห็นอากาศเราจะได้เห็นหมอกตอนเช้าไม่ใช่พี
อ่า
อืม
เอ็มนะ
อ่าและอีกที่หนึ่งอ่ะอีกที่หนึ่งเมื่อกี้เขาใหญ่ไม่ยอมพูดนะอ่ะอีกที่หนึ่งที่คนไปโคราชนิยมกันไป
ที่เที่ยวที่กิน
ที่เที่ยวแล้วก็มีมีตำแหน่งเป็นเขตที่โอโซนดีที่สุดอันดับเจ็ดของโลก
เดี๋ยวนะ
โคราชเนี่ยเหรอ
จังหวัดนครราชสีมานี่ไง
มันก็ต้องเป็นเขาเขาอะไรไหมมีขึ้นด้วยเขาไหม
อ่าโอเคโอเคโอเค
อ่ะเขาเข่ามันก็ต้องเป็นเขาแล้วเนาะ
เขา เขาอะไรอ่ะ
เออเขาอะไรอ่ะ
เขาเขียว
เขาเขียวโอ้จำไม่เคยจำว่าไปอยู่นครราชสีมาเลยอ่ะ
เวลาถ้าเราไป
เออ เขาเขียวมันอยู่ตรงไหนวะ
เขาใหญ่เนี่ยถ้าเราไปทางปราจีนแล้วเราขึ้นไปเนี่ยเราต้องผ่าน
อ
เขาเป็นืเขตโอโซนที่สะอาด
ม
อ๋
สะอ้านมาก
เขาเขียวเหรอ
อ เขาเขียวนะเออเราเพิ่งรู้เรา
อื ม
เอ๊ะใช่ไหมเขาเขียวป่ะ
เราไปไหว้หลวงพ่อคูณ
แต่จริงๆที่นั่นนี่เขา
<laughs> ผม ผมแวะเวียนแต่อย่างนี้
เขามีโอโซนสะอาดอันดับเจ็ดของโลกนะ
อันนี้ผมเออผมเคยได้ยินอยู่นะ
อ๋อขึ้นชื่อเลยใช่ไหมครับอันดับเจ็ด
เออนี่ผมเคย
เขาขึ้นชื่อ
ของโลก
ได้ยินเคยได้ยินอยู่
มากเลย
เออ
เออนะ
แล้วถ้าเกิดอยากจะไปดูการผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นเฉพาะโคราชไปดูเขาผลิตอะไรคะ
เออเดี๋ยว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 
แทนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ย
<laughs> เสื้อ
แค่เรื่องไปขอนแก่น
หม้อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หม้อเดี๋ยว
โอไอโอไม่ใช่เดี๋ยว
ไม่ใช่
ด่านเกวียน
เออด่านเกวียนนี่แหละติดอยู่นี่
มันเป็นสินค้าเฉพาะของโคราชที่อื่นไม่มี
มีอะไรบ้างครับ
อุ้ยเขาปั้นสารพัดที่จะเป็นอะไรก็ได้เดี๋ยว
ปั้น
เครื่องปั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวให้โปรดิวเซอร์เขาออกมาให้ดู
แปลว่ามี มีหม้อมีไหพอพูดพูดถึงด่านเกวียนผมจะนึกถึงทุ่งเกวียน
คนละเรื่องเลย
ที่ตลาดทุ่งเกวียน
ด่านเกวียนอ๋อ
ที่เรานู่นลำปาง
ด่านเกวียนนี่มันเป็นผลิตภัณฑ์
อืม
ฮะ
ซึ่งมันเป็นสไตล์พิเศษแล้วก็ทำกันอยู่ที่โคราช
อืมอืมอืม
อ่ะออกจากโคราชแล้วนะ
หมดยังครับ
จังหวัดที่อยู่อันดับที่ห้า
ครับ
ชลบุรีอันนี้คงไม่ต้องพูดเนาะ
โอ
อืม้
เยอะแยะ
พัทยา
เยอะมากเลยอ่ะ
อ่
เกาะ
ครับ
า
ล้านสัตหีบนะ
อืม ครับ
สสัตหีบอ่าแล้วก็
พัทยาก็เป็นเมืองนันทนาการข้ามเกาะไปเกาะล้าน
ต้องไปนี่โอ้โหแค่ไปสวนนงนุชก็คุ้มแล้วชลบุรีอ่ะ
อ่าใช่
อืม
ชลบุรีเป็นหนึ่งในจังหวัดของประเทศไทย
ที่
ที่
ที่อำเภออื่นเจริญมากกว่าอำเภอเมือง
อ๋
อืม
พัทยาอยู่อำเภออะไร
อ อำเภอ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
ไอ้นี่ไงเออดูสิ
อำเภอบางละมุง
ตอกติ๊ก อ่ะเก่งมาก
ใช่ใช่ใช่
อำเภอบางละมุง
นึกไม่ออกใช่มันติดตรง
คือชลบุรีเนี่ยบางละมุงเจริญกว่าอำเภอเมืองอ่ะ
อืม
งั้นไงไหนๆละขอทดสอบหน่อย
อ่า เอาละ
จังหวัดในประเทศไทยที่อำเภออื่นเจริญกว่าอำเภอเมืองเมื่อกี้ได้เป็นหนึ่งอันแล้วนะชลบุรีบางละมุง
ตอบเลยละกันเดี๋ยวพี่ก๊อปปี้แย่งแม่สอด
ตอบว่า
อ่าโอเค แม่สอดจังหวัดตากเจริญมากกว่าอำเภอเมือง
<laughs> อ่า
อำเภอบางละมุงเจริญมากกว่าอำเภอเมืองที่ชลบุรีอะไรแล้ว
อำเภออะไรวะเนี่ย
พัทยา
พัทยาชลบุรี
พัทยาก็คือบางละมุงชลบุรีไง
อ๋อเหรอ
พัทยาอยู่บางละมุงชลบุรีเหมือนกัน
ล่ะ
อำเภออะไรอีกอะ
หาดใหญ่
หาดใหญ่
ของ
เออหาดใหญ่
สงขลานะ
สงขลา
สงขลา
อ่า
ใช่หาดใหญ่
อ่าใกล้ๆบ้านต๊อบนะจากหนองจอกต๊อบไปไหนได้
ฉะเชิงเทราแปดริ้วเนี่ยเหรอ
ฉะเชิงเทราเหรอ
ธัญบุรี
ธัญ
อ๋อธัญบุรีปทุม
เจริญมากกว่าอำเภอเมืองของปทุม
ปทุมธานีใช่
อ่าเข้าใจยัง
ใช่ อ๋อที่ดินก็พุ่งสูงเอาสูง
อ่
อ๋
เอา
าใช่ไหม
อ
เออ
และทางตะวันออกที่ติดกับเขมรนะอะไรเจริญกว่าอำเภอเมือง
ใช่ อืม ไอ้นี่เหรอ
อรัญญประเทศอ่าโอเค
อรัญประเทศ เออ
ถ้าไปทางใต้ล่ะ มีจะอำเภออะไรที่ใหญ่กว่าอำเภอเมือง
หาดใหญ่ไง
ไม่หาดใหญ่ลงไปให้ใต้สุดเลย
อ่านราธิวาสเหรอ
ยะล
อ่า
ไอ้ไอเนี่ย
า
สุไหงโกรกถูกต้องเจริญ
อิสโกลกสุไหงโกลก
สุไหงโกลก
กว่าอ่า
ถ้ายะลาก็เบตงไหม
อ่าโอเค
เบตง
อ
เก่งไงยังพอ่
ใช่
า
จะได้
เบตง
นึกว่าจะไม่ได้
ลุ้นลุ้น
ยะลาเออเบตงอีกเนาะ
ใช่เบตงเจริญกว่าเจริญกว่า
นี่เบตงเจริญกว่าอำเภอเมืองสุไหงโกรกเจริญกว่าอำเภอ
เออ
อืม
เมือง
อืม
แม่สอดเจริญกว่าอำเภอเมืองธัญบุรีเจริญกว่าอำเภอเมืองบางละมุงเจริญกว่าอำเภอเมือง
อืม
แล้วก็หาดใหญ่เจริญกว่าอำเภอเมืองนี่คือ จังหวัดที่อำเภอเมืองสู้จังหวัดย่อยไม่ได้
อืมมีอีกไหมอีกจังหวัดผมว่าน่าจะมีไหมหรือความ
อืม น่าจะมีอีก
มีมีแค่นี้แหละ
ความรู้สึกเราเ
แหละความรู้สึกน่า
มีแค่นี้แหละ
หรอ
จะมีเหมือนกัน
มีแค่นี้และอรัญญประเทศก็เจริญกว่า
เออ
มันเป็นที่ค้าขายเงี้ยเนาะ
คือถ้า
ใช่
ใช่ไหม
ก็พี่พูดถูกคือมีคนก็ถามว่าทำไมบางเมืองจึงเจริญกว่าอำเภอเมือง
ครับ
มันเป็นแหล่งค้าขาย
อืม
คืออย่างการจังหวัดตากเนี่ยอำเภอเมืองก็ผ่านไป ไปที่แม่สอดไปเจอตลาดริมเมยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ความเจริญนั้นเหนือกว่าอย่างเยอะแยะก็เช่นเดียวหาดใหญ่ใช่ไหมคะ
อืม
อืม
เข้ามาสงขลาไปอำเภอเมืองก็เงียบแต่หาดใหญ่โหเป็นแหล่งค้าขาย
แหล่งค้าขายเนาะ
มีตลาดสันติสุขมีตลาดกิมหยงอะไรต่างๆนานา
อืม
มันก็เลยทำให้เกิดความเจริญใช่ไหมคะเช่นเดียวกันกับปทุม เราไปปทุมอาจจะมีอำเภอสามโคกมีอะไรต่างๆแต่ธัญบุรีเนี่ยก็คือเส้นทางตั้งแต่ เราเราไปวิภาวดีเราเจาะรังสิตเข้าไปกว่าจะไปถึงนครนายกเนี่ยนั่นคือธัญบุรี หน่วยงานราชการก็อยู่ที่นั่น โรงพยาบาลของมหาวิทยาลัย ศรีนครินทร์ไอ้ อะไรล่ะ
สิ
ของประสานมิตรอ่ะของมสวก็อยู่ที่นั่น
มสวศรีนครินทรวิโรฒ อืม
นะคะทัณฑสถานที่สำคัญก็อยู่ที่นั่น
อาทัณฑสถานใช่
แล้วก็มหาวิทยาลัยที่ ราชมงคลที่เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยก็คือธัญบุรีก็อยู่ที่นั่น
ราชมงคลธัญบุรี
เพราะธัญบุรีเนี่ยเจริญมากๆเจริญกว่า
อืม
เออ
เบตงมีสนามบินน่ะ
ใช่
เออมันมีหลายอันเหมือนกันเนาะ
และเป็นอำเภอเดียวในประเทศไทยอ่ะที่มีทะเบียนรถเป็นของตัวเอง
ป้ายทะเบียนรถอ่าป้ายทะเบียนรถเพราะไกลจากตัวจังหวัดตั้งเป็นหลายร้อยกิโล
ทะเบียนรถเขาไม่เป็นจังหวัดยะลา เนี่ยนี่คือสิ่งที่เราควรจะรู้อ่ะโอเค
อืม
เพราะฉะนั้น เราก็ไปที่ชลบุรีกันก็
อื
มีพัทยามีเกาะล้านมีสัตหีบ
ม อ่ะแต่ถ้าถ้าเขตปกครองพิเศษอย่างเช่นกรุงเทพเนี่ยทั้งประเทศไทยมีแค่พัทยากับที่กรุงเทพที่ใช้เขตปกครองพิเศษเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่คือมีผู้ว่า
มีผู้ว่าราชการ
มีผู้ว่าจากการเลือกตั้งนะคะ
อืม
โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ก่อนดีไหมอ่ะเพราะว่าเราไปถึงที่ชลบุรีแล้ว
ดีครับนะฮะเอาเดี๋ยวเราพักลงทะเลกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมในช่วงหน้าเรากลับมาฮะ
อืม ลงทะเลเหรอ จะไปสวนปะการังได้ไง
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
เธอ อือหือ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืมซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
เธอ อือหือ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
สนับสนุนโดย The New Mu X Be Uncharted โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
กลับสู่ช่วงสุดท้ายของเมืองรองต้องไปเที่ยวนะครับเอาล่ะพี่ก๊อปปี้เขาอยากจะไปสำรวจปะการังใต้น้ำครับ
ครับ
อ่ะเราสรุปที่จังหวัดเบอร์สี่ของประเทศไทย
ครับ
ที่เจริญเบอร์สี่
อืม
ภูเก็ตเขาพี่ไปไหน
ครับผม ผมชอบไปใส่ชุดประจำท้องถิ่นแล้วก็ไปเดินถ่ายรูปที่เมืองเก่า
อ่า
ครับ ผมชอบแบบนี้ที่ภูเก็ต
อ่ะ
ผมไปแต่แบบนี้เลยจริง
คือจริงๆเนี่ยเมืองเก่าเนี่ยเขากำลังโปรโมทนะคะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยภูเก็ตเนี่ยเป็นเมือง
ๆ ครับ
sun sand sea
อืม
คือเป็นเมือง waterfront เป็นเมืองที่อยู่ริมทะเลที่
ครับ
คนก็ไปเพื่อนันทนาการ
อืม
นะเข้าไปหาดกำมะลาอย่างนี้นะหรือถ้าไปสวนสนุกก็จะมีภูเก็ตแฟนตาซีใช่ไหมคะ
อาใช่ อืมครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันตอนนี้ก็มีอ่าคานิวาลเกิดขึ้น
อ่าคานิวาล
ใช่
นะคะ
ครับ
อ่าแล้วก็เมืองเก่าแล้วก็ก็ไปดูพระอาทิตย์ตกเข้าไปแหลมพรหมเทพขึ้นไปดูโชว์ต่างๆนานา
เมืองเก่าชิโนโปรตุกีสครับ ครับ อืม
อ่ะไม่รู้แย่งพูดหมดหรือยังต๊อบยังเหลืออะไรไปไหม
หมดแล้วอ่ะโอ้โหก็จะพูดแหลมพรหมเทพเลยอ่ะ
มี มีภูเก็ตมี อะไรพรหมเทพ
เก็บหมดเลย
ก็เอาเป็นว่า
ได้
อ่ะ
ภูเก็ตเขาเป็นแหล่งพหุวัฒนธรรม
อ่าสะพานสารสิน
อ่า
ได้ นี่โอ้โหสะพานแบบต้อนรับเลยนะ
<laughs> ยังใช่ใช่ใช่
ต้องผ่านนะต้องผ่าน ต้องผ่าน
ได้ดูหนังไหม
ได้ดูสะพานสะพานสารสินอะนะ
จริงอ่ะ
สะพานรักสารสิน
อ่า
สะพานรักอะนะ
ได้ดูป่ะ
อืม
ไม่ได้ดูดีกว่าถ้าดูเดี๋ยวโดนถามว่า
โอเค <laughs>
<laughs> รู้แก้วละ
ไม่น่าจะทันนะจริงๆอ่ะโอเคจบแล้ว
นะฮะ อันนี้ก็เป็นยังเอ่อจังหวัดที่มีความเจริญนะครับในประเทศไทยนะ
อ่า
ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคุณผู้ชม สัปดาห์หน้าเรายังมาต่อกันนะฮะ อีก สาม จังหวัดด้วยกันนะ จะมีอะไรนะ แต่สัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วนะฮะ ผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์ครับ
ต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ